สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครเตรียมตัวมาสารภาพรักกับคุณ เขาเขาเตรียมตัวกำลังเตรียมตัว ที่จะมาสารภาพรักกับคุณ บอกรักคุณ เขารักคุณ กำลังเตรียมตัววางแผน กำลังคิดเขาเป็นใครเรามาดูสถานการณ์ตัวเขา ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ใช่พลังงานของคุณไหม ถ้าไม่ใช่สถานการณ์ตัวคุณพลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เขาเป็นใคร เตรียมตัวกำลังเตรียมตัวมาสารภาพรักกับคุณ พี่น้อง ดูคุณจะรู้จักกัน รู้จักกันกับเขามาตั้ง เหมือนตั้งแต่อดีตมานานแล้ว รู้จักกันมานานแล้ว ฝัน คุณเคยฝัน วาดฝันกับเขา หรือเขาฝันจินตนาการ วาดฝันจะสร้างครอบครัวไปกับคุณ มีคุณเป็นคู่ครอง ถึงจะเป็นจริงไม่เป็นจริง เขาก็วาดฝันจินตนาการ มีคุณเป็นคู่ คุณรู้จักกันมานาน ตั้งแต่สมัยเด็กอดีตที่ผ่านมา ที่ผ่านมานานแล้ว ที่ผ่านมารักด้วยความบริสุทธิ์ใจ ระหว่างคุณกับเขาให้ให้รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ ง้องอน เขาจะมาง้อคุณ มาพูดมาคุย หรือบางคนบางท่านคุณงอนเขา ไม่เข้าใจกัน เขาจะมาพูดคุยไกล่เกลี่ยให้คุณเข้าใจ เขารักคุณ เขาว่าเขาจะเตรียมเนี่ย เขากำลังเตรียมตัวมาสารภาพรัก พูดคุยให้คุณเข้าใจเขา ที่คุณไม่เข้าใจกันงอน ที่เดิมไม่เหมือนเดิมน่ะ คนในอดีตคนที่เคยรู้จักตอนนี้ไม่เหมือนเดิม แต่เขาก็รอคุณอยู่ที่เดิม รักคุณ อยู่ที่เดิมก็ไม่มีคุณ ตอนนี้ไม่เหมือนเดิม ปลูกสร้าง สร้างความรัก ปลูกต้นรัก สร้างครอบครัวไปกับคุณ เขากำลังคิดเตรียมตัว ว่าจะทำอย่างไร รักคุณในกุหลาบแดง คิดหาวิธีจะให้คุณเหมือนเดิม รอคุณอยู่ที่เดิม คุณรู้จัก เป็นคนที่คุณรู้จัก วางแผน ที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณ ปลูกต้นรัก สร้างครอบครัว คุณกับเขา คุณ คุณงอนเขา ไม่เข้าใจกัน ง้องอน เขาเป็นใคร เขาจะทำอย่างไร สองเรารู้กัน คุณกับเขารู้กันสองคน ไม่ต้องพูดก็รู้ใจกัน ฟังเพลง มันมันแค่มองตามองหน้า ก็เข้าใจกัน วาดฝัน มีความรักที่บริสุทธิ์ เหมือนพี่น้อง เหมือนคนในครอบครัว รักห่วงใย ผูกพัน เขาเตรียมตัวจะสารภาพรักกับคุณแล้วตอนนี้ รักในโลกเสมือน แต่ก็ยังไม่เป็นจริง ยังอยู่ในโลกเสมือน ยังอยู่ใน อยู่ไกล อยู่ห่าง อยู่ในความฝัน รักทางออนไลน์ แล้วคุณไม่เข้าใจกัน แล้วเขาจะมาง้อ มาพูด มาคุย รักในโลกเสมือน อยู่ไกล อยู่ห่าง แล้วรู้ รู้กันสองคน วาดฝันไปด้วยกัน ต่อสู้ ตอนนี้เขากำลังต่อสู้อะ ย้ำซ้ำ อันนี้ก็ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค เตรียมตัว จะบอก จะสารภาพรัก เอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา ต้องการให้คุณเหมือนเดิม รักผูกพันกัน อยู่ด้วยกัน เขาไม่ยอมแพ้ อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า เขารักคุณ สร้างครอบครัวไปกับคุณ คิดถึงคุณ มีคุณ อันนี้ก็มีคุณ อันนี้ก็สร้าง เริ่มต้น สร้างปลูกต้นรัก สร้างครอบครัว มาตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน แล้วก็จะรักกันไปจนถึงอนาคต ข้างหน้ายิ้มไปด้วยกัน เขากำลังต่อสู้ นี่ก็เตรียมตัว นี่กำลังคิด แล้วจะมาง้อ พูดคุย ใต้สำรับดวงใจ คุณคือดวงใจของเขา เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ความสดใส ร่าเริง สนุกสนาน แล้วคุณก็เป็นดวงใจของทุกคน ดวงใจ เขาเตรียมตัว กำลังคิด อันนี้ไพ่ก็ย้ำสามบอก อันนี้คิด อันนี้ก็ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค เอาชนะอุปสรรค เอาชนะใจคุณ เขาเตรียมตัวที่จะสารภาพรักกับคุณ บอกรักคุณ สร้างครอบครัวไปกับคุณ หรือให้คุณเข้าใจเขาที่ไม่เข้าใจกัน อยู่ทางไกล แล้วเขา เขาเตรียมตัว กำลังเตรียมตัว จะสารภาพรัก บอกรัก สร้างครอบครัวอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่า เขาคิดอย่างไรกับคุณ จะทำอย่างไร กำลังเตรียมตัว แล้วเขาจะทำอย่างไร ความไร้เดียงสา เริ่มต้น รักเหมือนเริ่มต้น หรือเหมือนเด็ก เหมือน เหมือนความรักที่สดใสสวยงามอะ อันนี้ก็ไร้ ไร้เดียงสา เหมือนเพื่อน เหมือนพี่น้องวาดฝันมาตั้งแต่อดีต จะสมหวังต่อสู้ เตรียมตัว เตรียมใจ พร้อม เตรียมพร้อม แล้วอันนี้ก็ต่อสู้ อันนี้ก็ย้ำซ้ำ เริ่มต้น แล้วอย่างไรอีก ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ต้องประสบผลสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง สำเร็จสมหวัง อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า เรามาดู เขาเป็นใคร ชีวิตเขาเป็นอย่างไร คนที่เขากำลังเตรียมตัวจะสารภาพรักกับคุณ เตรียม เขาเป็นใคร กำลังเตรียมตัวมาสารภาพรักกับคุณ มาบอกรักคุณ แต่คุณ คุณกับเขารู้กันสองคน รู้กัน เข้าใจกัน คนมาตั้งแต่อดีต แล้วคนที่เหมือนที่เดิมเขาอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้คุณกับเขาไม่เหมือนเดิม พระแม่อุมา ดูเขาเป็นคนเก่ง แกร่ง กล้าได้ กล้าเสีย กล้าเสี่ยง ไม่ยอมแพ้ นางสีดา เก่ง เก่ง แต่ แต่ดูเขาเนี่ย ต้องรอคอยอะ ความรักกว่าจะสำเร็จสมหวัง นางสีดา ต้องมีอุปสรรคปัญหาก่อน อดทนรอคอย ช่วงเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม ที่จะพร้อม พร้อมที่จะมีความรัก ที่จะพูด เตรียมตัวให้มั่นใจ ความสุข เทพสุข ความสุข ความสำเร็จสมหวัง ช่วงเวลาประสบผลสำเร็จเขาอยู่ในห้วงแห่งความรัก ดูเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ พูดจามีหลักการ พูดจาไพเราะ มีเหตุผล ช่างพูดช่างเจรจาดูดีมีเสน่ห์ มีรสนิยมที่ดี พระพิรุณ เขาเป็นคนที่กล้าแกร่ง เก่ง กล้าหาญ หรือมี มีเสน่ห์ เนี่ย มีเสน่ห์ มีพลังดึงดูดผู้คนรัก เป็นคนที่มีโลกส่วนตัว มีความเป็นตัว ตัวของตัวเองสูง แล้วเขามีความมานะพยายามอดทนรู้จักใช้สติปัญญา หาเหตุผลที่ดีมาแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี รู้จักใช้จิตวิทยาในด้านการต่อรอง ปรับตัวเข้าสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี มีความสุข ห่วงแห่งความรัก แล้วเขาก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิต ความรัก การงาน การเงิน เมื่อใช้เวลา ต้องใช้เวลาที่ผ่านมา เพราะพระพิรุณริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานเริ่มต้นในหน้าที่การงานผ่านอุปสรรคแล้วจะมีชื่อเสียงประสบผลสำเร็จการงานการเงินเข้ามา ไม่ขาดสาย คนรอบข้างก็มีความสุขความร่มเย็นไปด้วย แต่ความรักที่ต้องใช้เวลาก่อน ห้วงแห่งความรักแต่ความรักต้องใช้เวลา คุณกับเขามีความเป็นตัวของตัวเองมีโลกส่วนตัวอันนี้ก็ใช้เวลาเพราะนางสีดา กว่าจะสำเร็จสมหวัง ห้วงแห่งความรัก พระอรุณเทพบุตรการเดินทางการติดต่อสื่อสาร เขาจะเดินทางมาหาคุณจะพูดจะบอกกำลังเตรียมตัวแล้วจะมาจะมาหาคุณมาพูด ไม่ไม่เดินทางมาหาก็ต่อติดต่อสื่อสารเพราะนี่เริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่เขามีพละกำลังความรู้ความสามารถก้าวไปข้างหน้าไม่ยอมแพ้และหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลาไม่หยุดนิ่งพละกำลังชีวิตของเขาเขาตัดสินใจ ด้วยความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมองการไกล แล้วก็คู่กับไพ่ความเก่งแกร่งกล้าหาญ ไม่ยอมแพ้เป็นนักปฏิรูปเปลี่ยนแปลงแบบแผนเก่าๆเพื่อก้าวไปสู่ความทันสมัย บางคนบางท่านก็เป็นคนที่ บางคนก็ดูนิ่งๆบางคนก็เป็นคนที่พูดจา เหมือน พูดจาแข็งแข็งแกร่งกระด้างจริงจังจริงใจ ชอบทดลองค้นคว้าเรียนรู้ เก่งเก่งแล้วก็มีความมุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้ามีความมานะพยายามอดทนจนกว่าจะประสบผลสำเร็จ เขาเป็นใคร เหนื่อยล้า พญาครุฑกับนางกากี เหนื่อยล้ากับความรักนะคู่กับความรักความซับซ้อน อ่อนไหวต้องการออกจากปัญหา ความรักที่เหมือนยังซับซ้อนสับสนอ่อนล้าเหนื่อยล้าในชีวิต อยากเริ่มต้นใหม่หรือเขาไม่ชอบให้คนรักมาจำกัดอิสรภาพ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ ไก่ทองปาดชาละวัน ต่อสู้ฟันฝ่า พระแม่นางกวัก ประสบผลสำเร็จสมหวัง สรุป พระทักษะยังมีภาระที่ต้องแบกรับทั้งของตัวเองและคนอื่นหลีกเลี่ยงไม่ได้ อ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาต้องใช้เหตุผลคิดตึกตองใคร่ครวญกำลังเตรียมตัวให้รอบคอบเพื่อความ มั่นใจเพื่อความสำเร็จสมหวัง เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ เขาเขามีความมุ่งมั่นมานะพยายามอดทน ที่ที่จะเอาชนะอุปสรรคเหมือนความรักก็รอคอยได้การงานก็ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ปรารถนาความสำเร็จในชีวิต พบกับความสุข แต่เขาก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตความสุขความสำเร็จสมหวัง มีความโดดเด่น มี เหมือนมีเสน่ห์ ดูดี มีเสน่ห์ มีรสนิยมที่ดี มีดูสง่างาม หล่อสวย ช่วงเวลาที่เขาก็ประสบผลสำเร็จสมหวัง และรอคอยห้วงแห่งความรัก อันนี้ก็ย้ำซ้ำใช้เวลาความ เหมือนมุ่งมั่นอะมานะพยายามไม่ยอมแพ้ มึงใช้เวลาแล้วเขาเป็นคนที่มีความริเริ่มสร้างสรรค์คิดค้นค้นคว้า สิ่งที่แปลกใหม่ มันเริ่มต้น ค้นพบ ค้นหา เรียนรู้พัฒนาตัวเขาไม่ไม่ไม่หยุดนิ่ง เพื่อความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ โอกาสใหม่ชีวิตที่ดีๆ สดใสสวยงาม เริ่มต้นและการเดินทางพูดคุยติดต่อสื่อสารมาหาคุณ แต่ตอนนี้ดูดูเขาจะมี การแบกรับภาระปัญหา หมุนเวียนต้องอดทนต่อสู้เหนื่อยล้าต้องการมีคนมาช่วยเหลือ หรือความรัก ที่มีอุปสรรคนะนี่ก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน ไก่ทองปราบชาละวัน เพื่อบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ดังที่เขาคิดเขาต้องการและเพื่อ ความอุดมสมบูรณ์ พระแม่นางกวักมีโชคมีลาภประสบผลสำเร็จ แล้วเขาเผชิญความสุขการประสบผลสำเร็จเนี่ยไพ่ย้ำซ้ำหรือเรื่องการงานมีฝีมือระดับมืออาชีพเนี่ยจะเริ่มต้น มีโชคมีลาภทรัพย์สินเงินทอง และได้สมปรารถนาที่เขาคิดเขาต้องการแต่ดูเหนื่อยล้าแต่เขาก็อดทน หรือความรักที่ยังมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไขเนี่ยเป็นภาระ กว่าจะสำเร็จสมหวังไม่สามารถตัดสินใจ ใช้ชีวิตคู่อยู่กับใครได้อย่างง่ายดายนัก ต้องอดทน แล้วอย่างไรอีกดูดูเขา อ้อนวอนร้องขอให้ได้สำเร็จสมหวังแต่เขาก็จะพบความสมหวังได้ อย่างไร บรรลุเป้าหมายเตรียมตัว วางแผนที่จะมาหาคุณรอให้มั่นใจก่อนแล้วเขาก็จะเดินทางติดต่อสื่อสาร รอให้รอบคอบ ให้ให้มั่นคงมั่นใจหรือไม่เขาคิดตัดสินใจบรรลุเป้าหมายที่เขาวางแผนไว้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร เมื่อเขาคิดตัดสินใจแล้ว ต้องสำเร็จสมหวังต้องได้เพราะเขาเก่งแกร่ง ความสุข นะความอุดมสมบูรณ์ประสบผลสำเร็จ พระพิฆเนศ ไม่ว่าเขาจะคิดมุ่งมั่นนะเพราะใบแรกเขาตัวเขามุ่งมั่นปรารถนารอคอยโอกาสใหม่ชีวิตที่สดใสสวยงามความสุขประสบผลสำเร็จอุดมสมบูรณ์ไม่เขาว่าเขาปรารถนาการงานการเงินความรัก นะเขามีฐานะอยู่แล้วก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพราะเขาปรารถนาความสำเร็จ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ได้ดังที่คิดที่ต้องการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคบรรลุเป้าหมายการแข่งขัน เอาชนะเนี่ยอันนี้ก็ต่อสู้เอาชนะอุปสรรคเอาชนะใจคุณเพื่อให้ได้สำเร็จสมหวัง เก่งแกร่งเพราะตัวเขาเก่งบรรลุเป้าหมาย เขาเตรียมตัวเตรียมพร้อมจะมาสารภาพรักแล้วความรักนี้ต้องสมหวัง มั่นใจ ไม่ผิดพลาด เรามาดูความรักเขาความรัก ความรักของเขา เป็นเหมือน โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นผู้ชาย กว่าจะสำเร็จสมหวังรอคอยโดดเดี่ยวเดียวดายทุกข์ทรมานใจความรักมีอุปสรรคหรือเขามีความคิดสุดโต่งในเรื่องความรัก ความคิด บางครั้งก็เหมือนต้องการอยู่คนเดียวเป็นโสดมีความสุขบางครั้งเหมือนคิดบางคนบางท่านก็คิดสุดโต่ง คบไปเรื่อยๆกว่าจะเจอคนที่ใช่ที่ได้ที่ที่สมหวัง ความรักแล้วเหมือนมีมีแล้วเขาเป็นผู้หญิงหรือไม่ผู้หญิงผู้ชายสลับกันก็ได้เขา เหมือน ผิดหวังเสียใจถูกหลอกลวงคนมีคู่มารักไปรักคนมีคู่มีเจ้าของทำให้เขาเหนื่อยล้า วุ่นวายวิตกกังวลต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหา ห้วงแห่งความรักแต่เขาก็จะสมหวังได้เพื่อมั่นใจ เรามาดูเขา เป็นอย่างไรเขาเตรียมตัว เตรียมพร้อมที่จะมาสารภาพรักกับคุณ คิดอย่างไรจะทำอย่างไร เป็นคนที่คุณรู้รู้กันสองคนเข้าใจ คุณรู้จักกัน เกรงว่าจะสายเกินไปเขาเตรียมตัวแต่ก็วิตกกังวลกลัวจะสายเกินไป กลัวจะ เหมือนเหมือนว่าว่าช้าไปกลัวจะหมดเวลาก่อนกลัวคุณจะไม่รัก ความคิดเขา คุณเป็นคนที่ดีกว่ากว่าเขาแล้วเขาว่าคุณดีกว่าเขา เขารู้สึกรู้สึกเหมือนคุณไม่สนใจเขา รอให้มั่นใจก่อนว่าคุณจะรักเขาว่าจะไม่ผิดพลาดนะใช้เวลาคิด ใช้เวลาปรับความเข้าใจทัศนคติความคิดดูคุณก่อนว่าจะเป็นอย่างไรแต่คุณกับเขาก็รู้รู้กันสองคนเข้าใจความรัก เกรงว่าจะสายอย่างไรอีก ฉันยังไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขายังมีหวัง ว่าคุณจะรัก จะเป็นคู่กัน สำเร็จสมหวัง นางฟ้าไพ่นางฟ้าช่วยบอกที นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร ควรทำอย่างไรจะเป็นอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นจะสำเร็จสมหวังไหม นางฟ้าช่วยบอกที นางฟ้าจะบอกว่า นางฟ้าบอกว่า มีบางอย่าง มีบางอย่างที่ดีกว่า ที่ดีกว่านี้ควรปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ดีกว่านี้ นี่นางฟ้าบอกว่า พิจารณาดูดีๆ จะคิดจะพูดจะทำอะไรพิจารณาดูก่อน แล้วก็พบความอุดมสมบูรณ์ถึงจะสำเร็จสมหวัง ถามนางฟ้าคุณ ถามความรู้สึกคุณ ถามจิตใจคุณ ด้วยด้วยตัวคุณ คิดอย่างไร จะทำอย่างไร อยู่ที่ตัวคุณ ใต้สำรับบอกว่า ก็เลือกเลือกทิศทางดูดีๆ แล้วพบกับความโรแมนติก สถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้น พินิจพิจารณาดูดีๆก่อน แล้วก็พบความสำเร็จ ความสุข